กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาเล่นรถดำนะฮะมาอยู่กับทีมงานเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมีเสี่ยเกมแล้วก็คุณศักดิ์ชัยนะฮะเหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับมากับ ฮีโน่ครับผม3คันเลยนะครับ นี่เลยคันนี้ก็เป็น 3M นะฮะนี่เลยหน้ายักษ์ครับแล้วก็ฮีโน่500ครับผมเดิมๆแล้วก็รถมุกน้อยครับของเสี่ยปาล์มนะทุกคนนี่เขาทำมาใหม่นะครับนี่โอ้โห รถใหม่ครับมีแต่รถใหม่นะฮะวันนี้พาไปขนดินนะครับไปถมที่นานะครับผมไปขุดดินในไร่อ้อยนะทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผมนี่ครับ
ไป
โอ้กำลังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะ นี่ตัวดีเลยนี่ตัวดีเลย
ไปก่อนไปก่อนนะ
ไอคลิปก่อนหน้านี้แม่งพี่ติดลิขสิทธิ์ไปเว้ยนี่แหละเพราะคนแถวนี้แหละ
ฮะ พี่โดนเหรอโอ้โหผมไม่โดนนะ
โอ้ไม่เหลือดิครับผม
ไปครับไป อ้าวส่วนไป
เออขับไม่สมจริงเลยเว้ย ตายแล้ว
ผมระแวงไอ้ปาล์มชนตูดผมไง
ไอ้ปาล์ม
มันจ้องจะเล่นตูดผมอยู่อะ
ใช่ปาล์มมันชอบไหม
มันจะสู้ลิง มันจะสู้ลิงผมอะพี่
หนมนะหนมนะ
นมนะนมนะ <laughs> ไอ้ปาล์ม
<laughs>
ปาล์มอย่ามาเซ็ตหยอพี่นะ
เอ้ย
ระวังจะโดนสู้ลิงบอกแค่นี้แหละ ค่อยๆเข้ามาทีละคันนะผม
ไปกันใหญ่แล้วครับ สงสัยไปกันใหญ่แล้ว
ผมเอาแขนแมคโครขึ้นก่อน <laughs> งูจงอาง
โอ้โหไล่อ้อยโอ้ไม่มาตัดอ้อยสักทีว่ะ
ไม่ตัดแล้วจังหวะนี้ขุดทิ้งเลยนี่
ไอ้ปาล์มแอบมาขุดดินขายวะเนี่ย โอ้ที่จอดรถไม่มีอ่ะ
ไม่แน่
มัน ปามาแอบขโมยเอาของที่บ้านมาขาย
วันนี้ใครขับวันนี้ใครขับแมคโครอ่ะวันนี้
คนหล่อเองครับ
ไปเก็บครับ
เช
ขับไม่ได้
ไอพี่ขับได้นะ
บางปา ล์ม skill ไม่ถึงครับทุกคนบอกแค่นี้แหละ
รถถ่ายใครนี่
ไอ้ตักช้าจังเลยอ่ะ
เขาก็ต้องค่อยๆตักรถเขาไม่ตักไวกันหรอก
สักพักลงให้ขับเองนะเดี๋ยวคอยดู
ไม่แบบคนขับงึกงัก
อ๋อ
ขับไม่คล่องอ่ะ ขยับทีละส่วนนะ
อ้าวเขาเรียก
<laughs>
ว่าค่อยๆขับไงรถคันนี้ก็ดูดิดูดิแค่ขุดแค่นี้รถก็ยังโคลงเคงแล้วโอ้โหรถ
<laughs>
โอ้ดูดูดูยังไม่ทันเอาทำเลย
ก็คุณยืนรถไม่ตรงอ่ะเห็นไหมยืนรถไม่ตรงอ่ะ
เอาละครับผมระหว่างคนขับกับเจ้าของรถนะฮะ
เออ
<laughs>
เจ้าของนี่แบบไม่ขับนะแต่ก็พูดมากนะ ไม่ได้นะแบบเนี้ย
เออ ขับมาหลายปีแล้วครับ
โอ้ เขาไม่ยอมขับเองเลยนะประเด็นอะ
เอ้ยไฟหายว่ะ
เราค่อยๆขุดไงเดี๋ยวไฮดรอลิกแตกทำไงรถเก่าด้วย ใกล้เต็มแล้วนะทุกคนเรานี่ คนกี่คนกี่พ่วงคนกี่เที่ยวคนกี่ดำพี่
สองไหม
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ไปครับผมไปครับ
<laughs> มาครับรถใครมาต่อ
รถผมครับ
พี่ไม้เสียบ
ไปเลยพี่ไหม
เจอพี่ไม้เสียบ
เอาพี่เราไปขับอันนี้นะนี่ไปขับรถไถอีกแล้วดิ
<laughs> อ้าวพอแล้ว
<laughs> ไปดับเครื่องรถไอ้ฟาร์มเลย
เฮ้ย แมคโครจะร่วงแล้วเนี่ยแมคโครผมสตาร์ทเครื่องไว้เนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ก็เร่งเครื่องยังอ่ะ
กด B อ่ะ
อ๋อ
กด B เร่งเครื่อง
ตัวเร่งอะ
โอ้ไม่เร่งเครื่องขับเฉยอ่ะ
<laughs>
โอ้โห
เอารถแรงพี่
อะไรวะเนี่ย
เสียงก็จะพังอยู่แล้วเนี่ยจะเร่งเครื่องอะไรสงสารรถ
<laughs> ขนาดไม่เร่งเครื่องยังจะพังอะไร
เอ้ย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 
พี่เกมเดินหน้ามาเดินหน้ามา เดินหน้ามาวันเนี้ย
แป๊บนึงใจเย็นดิ ตั้งลำใหม่ก่อนดิ รถเหยียบไม่ไปด้วย
เอาแขนกดดินหน่อย
เอ้ย
รถพี่มันเต็มไวอยู่ เอ้ยเต็มแล้วมั้ง อีกสักตักครับอีกสักตักไป ไหนๆก็ได้คุณแล้วอะ <laughs> มันเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
ไปแล้วครับ
มาครับขูดเรื่อยๆเลย
โอ้ทางตอนนี้
แล้วเอียงด้วยอ่ะโคตรเอาอ่ะ
ทางลงชันมากเลยว่ะ เออไหลไหลไหล
ปามาอีกปามาอีก
เดี๋ยวเป็น
ถอยมาอีกแล้ว
สักครู่ครับ
ถอยมา เอ็งไม่เห็นแขนพี่ก็ก่อเออมาพอละ ทำช้าระวังโดนซูลิงนะ
นมนะนมนะ
เฮ้ยกระตุกเว้ยกระตุก เฮ้ยกระตุกอะไรวะน่ะ
บางปาล์มถ่ายรูปครับ
ปาล์มเซิร์ฟปิง
หืม
เอ็งถ่ายรูปเหรอ
บางปาล์มถ่ายรูปครับ
เต็มยังอ่ะช้ายังเลย
โอ้ก็เองดูสภาพแม่โคงก่อนเนี่ย
กลับไม่เป็นเนี่ย
อ่ะเองมาเอาจอยที่บ้านพี่มา แล้วมาโดนพี่ดมน้าดมน้า
<laughs> เอ้ยไม่เลือกนั่นน่ะอย่านะเว้ย <laughs> เอาจริงนั่นน่ะ
อยากโดนดมน้าไหม
เอาจริงนั่นน่ะดู <laughs> ทำไมเราไม่มาถมตรงนี้วะ
พอแล้ว
ไอ้บ้ามถมตรงนี้ดีกว่ามั้งนี่ น่าถมกว่าอีกนี่
มาครับ ไปหนมนะวัยรุ่นหนมนะหนมนะ เฮ้ย เฮ้ย ไปทางไหนวะอ๋อทางนี้ ออกมาเลี้ยวขวาผม ก็น่าจะตรงไปนะ
มาครับมาครับ
นี่ทางนี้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 เออ
มันจะมีทางลูกรังอ่ะเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเออนั่นแหละ อันนั้นรถใครอ่ะรถไอ้ปาล์มเหรอ
พี่ปาล์มนำผม
มาครับผมมาเทก่อนครับเดี๋ยวดันให้ครับ มาเลยครับผม โอ้โห
ไปครับไป
นั่นนะสิ่งด้วยนะประเด็นนะ นี่โอ้โหสุดจัดอะ เอ้ยมีเสาธงด้วยเว้ย
เฮ้ย
มาแล้วคนนู้นมาแล้ว
ไปครับไป
ตัวจี๊ดครับผมตัวจี๊ด <laughs> โดดลงรถเลย โอ้
มันดินไม่โหลดพี่ดินไม่โหลดผมมองไม่เห็นกองมัน
เออมองไม่เห็นเหมือนกันนะนี่
ต้องขึ้นรถแล้วลงไงพี่มันถึงจะเห็น อ๋อวัยรุ่นท้ายศพด้วยโหเราท้ายศพคันเดียวในทีมงานนะครับ
ไม่เห็นดินครับไม่เห็นดินโอเคเห็นละ ไปเลย เดี๋ยวด้านก่อน
ไปครับวัยรุ่นซูหลิงครับซูหลิงสิงโหล
นี่ครับ รถไถฟอร์ดเหมือนเดิม
อ่า เกือบตรงไปแล้ว
โอ้
ผมเกือบขับตรงไปอะเมื่อกี้อะพี่
ทำไมอ่ะ
ใครรับถ้าผมขับตรงไปใครรับผิดชอบอะ ตรงขึ้นสะพานอะตรงขึ้นสะพานเนี่ย
พี่เกมไหม
โอ้คุณต้องช่วยตัวเองแล้วแหละ
กลับไหม
อี แต่ผมก็ยังมาถูกอยู่
ดินมันน้อยเกิน
ปาล์มขับแมคโครปาล์ม
ขับไม่ได้จอยใช้ไม่ได้
มาเนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยวขับให้
บอกแล้ว
พี่มีจอยอยู่
แมคโครไม่มี แมคโครไม่มีคุณภาพอ่ะ เห็นไหม เจ้าของแบบเลือกรถไม่มาไม่ดีอ่ะ
ไม่ปกติเจ้าของเขาให้ลูกน้องขับ
อ๋อนึกว่าเท่าแก่ขับไม่ใช่นะ
ไม่
มาเลยพี่มาขับแมคโครเลยพี่
กำลังไปครับผม
อ่า ถอยขึ้นดิน
ขับไม่ได้วะ
เอ้ยต้องให้พี่ได้โชว์ฝีมือว่ะน้อง แมคโครร่วงพี่ไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
ไม่รู้เรื่องแต่คนขับนะ <laughs>
ขับเองนะแต่
มุมกล้องไม่
ไม่ขับเองเนี่ยแต่ไม่รู้เรื่องขับเอง
มุมกล้อง มุมกล้องมองไม่เห็นไง
ขับมุมมองภายในอะ
มาครับให้ขับช่วยไหมครับ
ขับเลยพี่ผมไม่ไหวกับรถคันนี้ละ
โอ้โหตายแล้ว อะไรเดี๋ยว วันนี้ครับเดี๋ยวอาจารย์
ผมไม่ไหวแล้ว
ขับให้ดูครับผม
ผมไม่ไหวแล้วอ่ะ My Minute ที่ My Minute ได้กล่าวไว้ผมไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวผมขับให้ดูครับนี่โอเค เอาชิบหายแล้วจอยพัง
นาน
<laughs>
ไหนพี่ไม่ขับอย่างไหนทำไมผมเห็นจอดอ่ะ
อะไรยัง จอยขับไม่ได้ว่ะ อะไรวะ
โอ้มานี่มาสุดท้ายผมก็ต้องรับจบอยู่ดีอ่ะ
เอ้าค้าง
ก็เป็นคนเก่งคนเดียวในทีมงานนะพี่
ไปนึงนะพี่ลงรถไม่ได้พี่ค้างอยู่
กดแท็บได้ไหมพี่
กดทำไมอ่ะ ไม่ได้ค้างอยู่
ได้ไงพี่วาง
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง
โอ้ตายแล้วพี่ไม้เสียบจอยพี่
ใช่ เป็นเหมือนไอ้ปาล์มเลยว่ะ
<laughs>
แล้วพอเสียแล้วจอยใช้ไม่ได้นะ
ไม่ของเกมค้างไหม
ไม่ค้างพี่ของผมมันนี่คอมแรงไง
ครับอ้าวผมมาอยู่ไหนแล้วนี่
คอมผมมันแรงไงพี่อ่า
เอาสรุปขับได้ไหมนี่ อ้าว
นี่ผมจัดการเองพี่ผมรับจบเองเลย
เอาเลยครับเอาเลย
คนเก่งอยู่ที่ไหนเขาก็ต้องการนะพี่
ครับผมรู้แล้วครับ อยู่ในค่ายเขายังต้องการนะจริง
ใช่โอ้โหผมนี่เก่งจัดเลยอะ
เออ มาครับผม แต่เราต้องต่อคิวขึ้นดินนั่นนี่ ไอ้ปั๊มเอารถถ่ายมาทำไมวะเนี่ย
เอาไว้เคลียร์ไล่พี่
เขียอะไรเหรอ
น้องแอบมาขุดดินเขาไงพี่
อ๋อ
เอารถไถเป็นนกต่อไว้ให้เขาหยุด เขาไว้
อะไรสวิงเลยทุกรอบเลยนี่คันเนี่ย
แมคโครมันไม่ดี
<laughs> อ๋อ
เนี่ย
เก่าแล้วเนอะมาร์คสี่อ่ะ จากรุ่นสามมารุ่น11แล้วตอนนี้ ไปแล้วนะครับ
ไปเลยครับผมไปเลยครับ
ไปเลยครับ เนี่ยคนละเที่ยวเนี่ยพอแล้วนี่พอดีแล้วเนี่ย จกแรงไปก็ไม่ได้ครับผม เดี๋ยวอักเสบ
โอ้ย
ไม่ใช่ หยอกหยอกหยอก
<laughs>
เออ <laughs> พี่เข้าใจเลยเหรอพี่
ถ่ายปาล์มถ่ายปาล์ม
ฮะ
ปาล์มก็ปาล์มรู้ไงปาล์มทำบ่อยโดนปาล์มโดนเซ็ตหยอบ่อยไง
อะไรครับ แบบนั้นแบบนั้น
อ่า <laughs>
โยกแรงก็อักเสบอีกมันก็บ่นเออไม่ไหวเลยเนาะพี่เนาะ
อะไรไม่รู้ครับ เต็มแล้วเหรอ
รถของผมเต็มละ
ไหนมาลองรถแรงหน่อยเว้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย ผมไม่ได้เล่นมุมมองภายในไงผมเลยไม่เห็นว่าแขนมันยกพ้นไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้าพี่ลิขสิทธิ์จริงๆนะเนี่ย
นี่ <laughs> แม่ทีงี้ลิขสิทธิ์อะโถ
จังหวะนี้ ไอ้จังหวะนี้จังหวะนะเปิดนานๆลิขสิทธิ์นะพี่
ตายแล้ว ไอ้ปาล์มลิขสิทธิ์ไป ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ <laughs>
ขุดไปขุดไป
เอารถไถดีกว่า
ของพี่มีแมคโครอีกคันหนึ่งนะแต่ว่ามันอันเนี้ย ตักเมื่อกี้ตักไม่อยู่เว้ย เฮ้ยเฮ้ยแมคโครคว่ำเว้ย ไปแล้วครับผม
ไปทุกคน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่รอแล้ว ดูท่านี่น่าจะไล่ตูดมาแน่เลยครับคันหลังนี่
แน่นอนครับ น่าจะกระโดดข้ามภูเขาไปเนี่ยผมแค่หักขวาออกเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
โอ้เกินว่ะไม่สมจริงเลย
หักขวา <laughs> หักขวามุดป่าอ้อยนี่ออกแล้วเนี่ย
มันมุดไปจริงนะ
เออ เหี่ยว
ใจเย็นนะลูกพี่นะ
รถแรงพี่รถผมมันแรง
เล่นซิ่งมาแบบนั้นเลยอ่ะเอาไม่ทันนั่นนี่ตายแล้ว
เฮ้ยใครมาทำถนน ไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มปาล์มไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มทำถนนนี่ไอ้ปาล์มแกล้งไอ้ปาล์มแกล้งไอ้ปาล์มแกล้ง ไม่ทันหรอกไม่ทันได้แดกหรอกปาล์มไม่ทันได้แดกหรอก บอกแค่นี้แหละไม่ทันได้แดกหรอก
อุ้ย <laughs> ชน
เฮียขุดหลุมขุดหลุมขุดหลุมด้วยมีการขุดหลุมขุดหลุมยกหลุมอ้าวไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าไม่รู้ไม่รู้เอาไอ้เชียเออ
<laughs>
ไอ้ต้นไม้ ยังไม่หยุดเล่นยังไม่หยุดเล่น
เชี่ย
ยังไม่หยุดเล่นอีกยังไม่หยุดเล่นอีก จะหลบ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  เออหลบได้หลบได้เอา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  หลบได้หลบได้อีกหลบได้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  เฮียไม่ทันละที
<laughs>
ไปดักเลยทีนี้
เราจะได้เลย
เออติดติดติดว่ะ
ไปครับดันครับ
ไม่เห็นกองดินพี่นะ
ทำไม ทำไมรถมันไหลยังพี่ไหมรถไถ
อะไรยังไงเป็นเบรกไม่ค่อยอยู่หรือเปล่า
ตั้งแต่ทำทางบนเขามาวันนั้นแหละ
<laughs> ตกเขา3 รอบ เย็ดเก้
<laughs>
ผมน้อย
โอเค
อะไรไป
ขอถอยก่อน
มาแล้วครับ
นี่รถแรงเขาลุยกันแบบนี้แหละ
นี่เดี๋ยวติดนะเคยดูครับเดี๋ยวติด
เนี่ยมาติดเพราะรถคุณขับรถไถไหนพี่
เหี้ยมากเลย
เห็นปะติดแล้วเนี่ยเห็นไหม ไม่ไหวเลย
<laughs>
เฮ้ย รถแรงพี่รถผมมันแรง โอเคครับผม
ตอนที่ผมอยู่กับพี่ไม้ผมเล่นกันปกตินะ
<laughs> ไม่ไอปาล์มไม่ปกติไงพี่ปาล์มมันอาฆาตแค้นผมไง
อ่า
คิดถึง
อ่าโอเคครับผม
โอเคครับ ปิดคลิปกันดีกว่าพี่
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผู้